สวัสดีครับ ชื่อตั้มนะครับ
สวัสดีค่ะ เอ๋-วิชชุลดานะคะ
สวัสดีฮะผมสองฮะ
ผลงานในครั้งนี้นะครับ ชื่อว่า Starlight Gentle Lullaby ครับผม ด้วยความที่เดือนนี้มันเป็นเดือน Pride Month ผมมองถึงความหลากหลายในตัวเราเอง ในตัวเราเนี่ยครับ มันมีหลายบทบาทมาก ผมก็เลยเปรียบเปรยเหมือนวงดนตรีที่น้องเป็นทั้ง conductor เป็นทั้งนักดนตรี โดยที่เราไม่ได้จำกัดว่าเราทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเราทำอย่างหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่บทเพลงที่สอดประสานออกมาได้อย่างสวยงามเนาะ
ก็พบกับผลงาน Art Installation ที่อยู่ด้านหลังค่ะ เป็นการพูดถึงเรื่องราวของธรรมชาติค่ะ เกี่ยวข้องกับในช่วงเทศกาล Pride Month ด้วยในมุมมองของเอ๋ก็คือ Pride Month เนี่ยมันเป็นเหมือนการที่เราจะต้องเคารพซึ่งกันและกัน เคารพต่อธรรมชาติ เคารพในความเห็นที่มันมีความแตกต่างกัน ใช้ material ที่มันเป็นวัสดุเหลือใช้มาทำ
จริงๆคือเรียนทางศิลปะก่อนแต่ว่าหยุดวาดรูปไปสามสิบกว่าปีไปเล่นดนตรีแล้วก็ตอนโควิดก็เลยกลับมาทำช่วงโควิดก็มีแบบความเครียดก็เลยได้ไปหาจิตแพทย์แล้วกันอะไรเงี้ยก็ได้รับการทดสอบที่มันเป็นเรื่องภาพหมึกของรอชาร์กที่เป็นกระดาษผีเสื้ออะไรเงี้ยก็เลยเอา concept ตรงนั้นมาแล้วก็เพิ่มสีสันมันเข้าไปผีเสื้อมันเป็นตัวแทนของการ transform จากหนอนไหมกลายเป็นผีเสื้อสดใสแล้วก็ไปสู่อิสระน่าจะเป็นชิ้นที่ทำแล้วมันมีสีสันมากมากที่สุดแล้ว
ยังไงฝากมาชมผลงานทั้งของศิลปินท่านอื่นๆ แล้วก็ของผมได้ครับ
ที่โรงแรม Avani Plus นะฮะ Riverside นะฮะ
นอกเหนือจากของเอเนี่ยยังมีศิลปินอีกหลากหลายท่านเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ